สวัสดีครับ วันนี้ก็จะเป็นการแนะนำตัวโปรแกรม DRMK RC WSD นะครับ ซึ่งก็จะเป็นตัวโปรแกรมที่ใช้ช่วยในการออกแบบชิ้นส่วนคอนกรีตเสริมเหล็กโดยวิธี Working Stress Design นะครับ ในคลิปนี้เราก็จะแนะนำการใช้งานโดยทั่วๆไปก่อนนะครับ ก็จะมี ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นชื่อของตัวโปรแกรมนะครับ แล้วก็จะมีหมายเลขของเวอร์ชันนะครับ ซึ่งเราก็จะมีการอัปเดตกันอยู่อย่างสม่ำเสมอนะครับ เวลาที่ มีผู้ใช้แจ้ง เข้ามานะครับ ก็จะทำการปรับปรุงแก้ไขนะครับ แล้วก็จะมีการอัปเดตให้ดาวน์โหลดไปใช้ได้นะครับ ก็จะอัปเดตเข้าไปอยู่ใน Google Drive นะครับ แล้วก็ผู้ใช้งานก็จะสามารถดาวน์โหลดไปใช้ได้ตลอดเวลานะครับ อันนี้ก็แนะนำให้ดาวน์โหลดเวอร์ชันที่ใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งก็จะติดตามได้ในกลุ่ม Facebook นะ ทีนี้ ในส่วนพื้นที่ด้านล่างเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นตัวโปรแกรมต่างๆนะครับ ที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ก็ผมก็จะค่อยๆเขียนเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีรูปสัญลักษณ์แล้วก็ คำอธิบายเล็กน้อยนะครับ เป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษ แล้วก็ถ้าหากว่ามันมีจำนวนเพิ่มขึ้นเนี่ย ต่อไปก็อาจจะมีหลายๆแท็บนะก็จะแยกหน้าไปเรื่อยๆ นะครับ ก็ น่าจะได้เยอะเหมือนกัน แต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยก็ลองทำมาเป็นประมาณนี้ก่อนนะครับ นี่เวลาที่ใช้งานเนี่ยด้านข้างก็จะมี ปุ่มนะครับ ผมพยายามทำให้มันดูเรียบง่ายนะครับ จะได้ใช้งานง่าย ก็เราจะเริ่มจากปุ่มอันแรกก็คือข้อมูลโครงการ ซึ่งข้อมูลโครงการเนี่ยเรามักจะต้อง เก็บเอาไว้เป็นส่วนที่ จะต้อง แสดงรายละเอียดเนี่ยในรายการคำนวณในแต่ละตัว เพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าเราจะได้ไม่ต้องมาเขียนหลายๆ ครั้งนะครับ ก็สามารถจะลองคลิกดูได้นะครับ พอคลิกปั๊บเนี่ย ก็จะมีหน้าต่างเปิดขึ้น พอคลิกที่ปุ่มข้อมูลโครงการนะครับ ก็จะมีหน้าต่างเล็กๆขึ้นมา เพื่อให้เราใส่ข้อมูลโครงการของเรา เช่น เจ้าของชื่อเจ้าของนะครับ แล้วก็ชื่อโครงการนะเดี๋ยวลองซูมให้ใหญ่ขึ้นหน่อยหนึ่งนะครับ อันนี้เดี๋ยวมันจะไปปรากฏอยู่บน หัวของรายการคำนวณนะครับ ซึ่งเราก็จะได้ไม่ต้องมาเปลี่ยนบ่อยๆนะครับ ก็เราสามารถที่จะใส่ข้อมูลเข้าไปพวกนี้นะครับ รวมถึงโลโก้ของบริษัทอันนี้ผมเอาใส่ให้มาเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ เราสามารถที่จะเลือกโลโก้ใหม่ได้ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะครับ เลือกโลโก้ใหม่นะครับ ก็จะไปเปิดหาไฟล์นะครับ สมมุติว่าผมหาไฟล์สักไฟล์หนึ่งนะครับ ลองเปิดให้ดู เช่น เอารูปภาพสักรูปหนึ่ง รูปอะไรก็ได้นะครับของบริษัท ก็ตัวโปรแกรมเนี่ยก็จะย่อขยายให้โดยอัตโนมัติแต่ผมแนะนำว่าก็ทำขนาดเป็น PNG ไฟล์นะครับ ขนาดประมาณ190ถึง200คูณ200นะครับ มันก็จะได้ความละเอียดที่ค่อนข้างโอเคสมมุติว่าผมเลือกรูปนี้ นะแล้วก็ Open ขึ้นมานะครับมันก็จะเข้ามาตัวนี้ นะครับ แล้วก็ เราก็สามารถที่จะบันทึกข้อมูลมันก็จะ เซฟเข้าไป นะครับ แล้วครั้งต่อๆไปเนี่ยเราก็ ไม่ต้องมาทำอะไรกับมันอีกนะครับเราก็เปลี่ยนแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวเท่านั้นเอง ข้อมูลต่างๆเนี่ยก็จะถูกเก็บลงไปในไฟล์ที่ชื่อว่าเป็นนามสกุล XML ไฟล์นะครับซึ่งเราสามารถที่จะไปเปิดดูแล้วก็แก้ไขได้หมดนะครับ ถ้าเราแบบว่า ทำเละเทะแล้วเนี่ยซึ่งผมทำบ่อยเหมือนกัน ก็สามารถที่จะมากดที่ปุ่มคืนค่าเริ่มต้นนะครับมันก็จะเก็บกลับมาเหมือนเดิมที่ผมเซตไว้ตั้งแต่แรกนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะพิมพ์ปกรายงานได้นะครับอันนี้ นะครับ แล้วก็คลิกที่ปุ่ม print นะครับอันนี้ก็คือเอาข้อมูลจากที่เมื่อกี้นี้เราใส่ นะครับ ก็คลิกที่ปุ่ม print นะครับ แล้วเราก็เลือกเป็น PDF นะครับก็แนะนำให้ใช้ โปรแกรม PDF Creator นะครับก็พยายามอัปเดตให้ใหม่ล่าสุดนะ แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างก็คืออย่าลืมไปเซตขนาดของกระดาษมาบางคนพิมพ์ออกมาแล้ว ขนาดกระดาษมันสั้นไปนะครับก็มาคลิกที่ Preference นะครับแล้วก็ Advanced อันนี้ผมจะบอกประจำนะครับ แล้วก็ให้แน่ใจว่ากระดาษของเราเนี่ยเป็นกระดาษ A4 นะครับเพราะว่าของบางคนเนี่ยสั้นไป <laughs> พอปริ้นออกมาแล้วทำไมข้างล่างหายไปนะครับเพราะว่ากระดาษท่านสั้นเกินไปนะ แค่นี้เองก็มาเช็คเฉยๆว่าเป็น A4 หรือเปล่าเพราะของเครื่องบางคนอาจจะเซตไม่เหมือนกันนะครับ แล้วเราก็สั่งปริ้นนะครับก็จะง่ายๆแบบนี้นะครับ ต่อไปถ้าเป็นรายการคำนวณเราก็จะใช้ระบบนี้นะครับก็คือปริ้นเป็น PDF ไฟล์ขึ้นมาก่อนนะครับพอคลิกปุ่ม Save เนี่ย มันก็จะถูกสร้างขึ้นมานะครับ บางทีเขาก็จะมีการอัปเดตอะไรนะครับ ก็อัปเดตไปตามเงื่อนไขของเขาไม่มีปัญหาอันนี้เป็นโปรแกรมฟรีอยู่แล้วใช้ง่ายนะครับอันนี้ผมยังไม่อัปเดตก็ Ask Later นะครับ แล้วก็โอเค นะ อันนี้ถ้าไม่ได้ใช้นานก็ จะ แล้วก็จะได้ไฟล์ PDF นะครับ อันนี้เราเน้นใช้ของฟรีไว้ก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว ไฟล์ ที่เป็นหน้าปกนะครับเผื่อใครต้องการโลโก้ก็จะใหญ่ขึ้นหน่อยนะถ้าใครวาดสวยๆ ก็จะใหญ่อันนี้ถ้าใครอยากใช้อันนี้ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับอันนี้ผมก็ใช้โปรแกรม SketchUp วาด <laughs> ตอนนั้นกำลังฟิตกันเลยนั่งวาดเล่นๆก็เลยเอามาใช้เป็นโลโก้ตัวอย่างนะครับ แท็บต่อมาก็จะเป็นพารามิเตอร์นะครับ ตัวพารามิเตอร์นี่ก็จะเก็บเป็นเกี่ยวกับพารามิเตอร์ที่ใช้ออกแบบอย่างเช่นถ้าเป็นคุณสมบัติวัสดุเนี่ยเราจะให้มาใส่ตรงนี้นะครับแต่ผมพยายามจะให้ผู้ใช้เนี่ยวุ่นวายน้อยที่สุด อย่างเช่นในหน้านี้เนี่ยท่านจะทำได้2อย่างก็คือใส่ FC Prime นะครับ แล้วก็เลือกเหล็กเสริม นะครับก็จะมี SR 24 SD 30 SD 40 SD 50 ทำแค่นั้นพอนะครับพอเราเปลี่ยนเนี่ย ตัวพารามิเตอร์ต่างๆก็จะเปลี่ยนปรับเปลี่ยนไปตาม นะครับ ส่วนใหญ่มันจะ เป็นกับตัว FC Prime มากกว่านะแต่หลังๆผมเริ่มไม่ค่อยอยากทำอย่างนี้แล้วเพราะว่ามันดูบางคนอาจจะพิมพ์ผิดพิมพ์ถูกใช่ไหมครับแต่นี่มันจะอัปเดตแบบเรียลไทม์ <laughs> ตอนแรกๆก็สนุกดีหรอกแต่หลังๆรู้สึกเอาเป็นปุ่มมากดคำนวณดีกว่า <laughs> ก็จะมีเงื่อนไขสำหรับ โดยโปรแกรมนี้จะเป็นสำหรับวิธีหน่วยแรงใช้งานนะครับเราก็จะมีอยู่3วิธีด้วยกันก็คือตามพรบนะครับ เราก็จะใช้ FC อยู่ที่ 0.375 FC Prime นะครับแต่จะต้องไม่เกิน 65 เพราะฉะนั้นเราจะใส่ FC Prime เท่าไหร่ก็ตาม <laughs> มันก็จะอย่างมากก็ได้ 65 นะครับ ยกเว้นท่านใส่แค่150 150จะได้ต่ำกว่านะครับ ก็รู้สึกจะสูงสุดอยู่ที่ 173 จะได้ 65 บางคนไปจำว่า FC Prime ต้อง 173 จริงๆนะตามกฎหมายกำหนดเขากำหนดว่า หน่วยแรงที่ยอมให้ตามวิธี หน่วยแรงใช้งานหรือวิธี elastic เนี่ยจะได้ไม่เกิน 65 เพราะนั้น FC Prime มันจะเป็นเท่าไหร่ก็ได้ครับ แต่ FC เนี่ยมันจะโดนจำกัดอยู่ที่ 65 นะครับส่วน FS นี่ก็จะประมาณ 0.5 FY แต่ก็จะได้ สูงสุดอยู่ที่ 1,700 นะครับ 7 นะ ได้ 1,700 ทีนี้พอดีมีวสท เวอร์ชั่นใหม่ขึ้นมานะครับ ก็เลยมีการปรับเปลี่ยนกันเล็กน้อยนะครับก็คือจะได้ถึง 2,000 แหละ นะครับ อันนี้ผมก็เลยแสดงให้ดู 2 ตัวที่อาจจะงงอ้าว SD 40 ทำไมมี 1,700 กับ 2,000 อันนี้วสทตัวใหม่นะครับก็จะขยับ ค่าสูงสุดของ FC เนี่ยมาที่ 2,000 นะครับผมก็แต่ว่าวสทตัวเก่าผมก็เลยเก็บเอาไว้นั้นในโปรแกรมนี้เราก็เลยมีให้เลือก 3 วิธีนะครับก็คือมีพรบ ควบคุมอาคารปี 2522 นะครับแล้วก็วสทตัวเก่านะครับ รู้สึกจะเป็น 1007-34 นะครับ แล้วก็วสทตัวใหม่ซึ่งเพิ่งออกเมื่อปีกลายนี่เองนะครับ เพื่อให้ บางทีเอ้าทำไมจริงๆถ้าโค้ดออกมาใหม่สุดเราก็ควรจะใช้ใหม่สุดใช่ไหมครับผมก็เคยทำแบบนี้ครับแล้วก็มีลูกค้าบางท่านก็บอกไม่ได้ไม่ได้อาจารย์ <laughs> ผมจะใช้ตัวนุชมันดูประหยัดกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยทำให้มีหลายๆตัวเลยนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งก็เป็นเรื่องของความท้าทายด้วยแล้วเราก็อยากจะให้ผู้ใช้สามารถที่จะใช้งานได้สะดวกตามที่แต่ละคนเนี่ยอยากจะใช้งานนะครับแล้วก็ ในส่วนตัวของผมเนี่ยผมก็อยากจะดูพัฒนาการของโค้ดด้วยนะครับเพราะว่าเราจะได้ดูเปรียบเทียบกันว่าเอ๊ะพอเราใช้โค้ดตัวที่ใหม่ขึ้นเนี่ย หรือว่าตัวที่เก่าลงเนี่ยมันมีผลที่แตกต่างกันยังไงก็สามารถที่จะดูได้อย่างรวดเร็วนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมชอบมาก เราจะมีปุ่มพิมพ์ข้อกำหนดให้นะครับ เมื่อพิมพ์ข้อกำหนดแล้วเนี่ยก็จะเป็นเหมือนหน้าที่2 Design Criteria นะครับ ตรงนี้ก็เริ่มจะมีให้เลือกแล้วนะครับก็จะมีวิธีหน่วยแรงใช้งานวสทนะครับ ถ้าเปลี่ยนเป็นพรบ 2522 นะครับ ค่าพารามิเตอร์ก็จะเปลี่ยนไปนะครับนะอย่าง FC นี่ก็จะล็อกอยู่ที่ 65 นะครับ ถ้าเป็นวสทเก่า 1007-34 นะครับ อันนี้ FC ไม่จำกัดแล้ว จะเป็นจุด45 FC Prime นะครับ ว่า FS เนี่ยจะจำกัดสูงสุดอยู่ที่ 1,700 นะครับ พอมาเป็นวสทตัวใหม่ล่าสุดนะครับออกมาปี 19 เนี่ยนะครับวสท 011 007-19 นะครับ คราวนี้FS นะครับหน่วยแรงที่ยอมให้ของเหล็กเสริมเนี่ยจะมาอยู่ที่ 2,000 แล้วอันนี้ผมก็ได้เตรียมเอาไว้ นะครับ ก็พารามิเตอร์จะเปลี่ยนไปนะครับถ้าดูพารามิเตอร์ 3 4 ตัวนี้นะครับ FN KJR ตัวนี้นะครับ ค่ามันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเห็นไหม ตัวโปรแกรมเราก็จะเปลี่ยนให้อันนี้เราก็จะเป็นเหมือนหน้าที่2 <laughs> ข้อกำหนดนะครับ ก็สั่งปริ้นได้เช่นกันนะครับ ไม่มีปัญหานะฮะ ก็เก็บเอาไว้ เก็บเป็น PDF นะครับ แล้วเราก็ค่อยไปรวมอะไรกันทีหลังได้นะครับ ผมก็เลยชอบใช้ ใช่ไหม นะสังเกตขอบนะฮะ อีกทีหนึ่งนะครับ preference advanced เห็นไหมฮะ เมื่อกี้ขอบมันไม่ออกมาเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ เราต้องรู้เลยว่า เอ๊ะ ถ้าขอบหายอย่าเพิ่งมาบ่นกับอาจารย์ <laughs> อาจารย์แก้ให้หน่อย มันล้นจอ บางที paper size ท่านโดนเซตเป็น letter แบบเนี้ยนะครับก็เปลี่ยนให้เป็น อันนี้มันขึ้นอยู่กับ ตัวโปรแกรม PDF ที่ปริ้นด้วย ก็เหมือนก็เราใช้งานปรินเตอร์ปกตินะครับ เราก็ควรจะต้องเช็ค นะฮะแล้วเราก็โอเค แล้วเราก็ หาปริ้นใหม่อีกทีหนึ่งสิ แล้วก็เซฟ ทับไฟล์เดิมไปเลย นะครับเห็นไหมถ้ามันมีขอบข้างล่างเนี่ยก็แปลว่า เต็มแล้ว เพราะว่ามีจำนวนมากนะ <laughs> ลูกค้าจำนวนมากก็มาแจ้งอาจารย์มันล้นอีกแล้วล้นอีกแล้ว สังเกตดูดีๆก่อนนะครับมาช่วยเปลี่ยนเป็นกระดาษ A4 หน่อยนะครับ อันนี้มันก็จะแก้ปัญหาได้นะครับ เพราะตอนแรกผมก็ไม่ทราบเหมือนกันก็ไปช่วยกันหดใหญ่เลย <laughs> หดเท่าไหร่ก็ไม่ได้ เอ๊ะทำไมมันสั้นจัง อ๋อ มีปัญหาตรงนี้นี่เองนะครับ อันนี้ก็คือของพารามิเตอร์นะครับ พอแก้แล้วเนี่ย พอเราเข้าไปในตัวย่อยๆเนี่ย ค่าพารามิเตอร์พวกนี้ก็จะถูกนำไปใช้งาน นะครับ ที่สำคัญก็คือ FC Param FS นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะแก้อะไรก็มาแก้ที่พารามิเตอร์ข้างนอกก่อนนะครับ ก็จะมีเพียงบางตัวอย่างเช่น ที่มันแปลกๆออกไปอย่างเช่น slab on ground เนี่ยผมอาจจะทำให้มันแก้ได้โดยอิสระนะครับ <laughs> ทีนี้ปุ่มที่3นะครับ ก่อนจะจบคลิปนี้ก็คือปุ่มแนะนำการใช้งานนะครับ พอคลิกปั๊บเนี่ยนะครับ ก็จะมีเป็น หน้าต่างออกมาให้เลือก พวกนี้ก็คือคู่มือต่างๆที่ใส่เข้าไปก็จะเป็นไฟล์ PDF นะครับ ก็จะพิมพ์แจกเข้าไป ในกล่องที่เวลาที่เราส่งไปให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับ จะเป็นเล่มคู่มือ แต่บางทีอาจจะหาไม่เจออะไรเงี้ย ก็สามารถจะคลิกได้ดูได้ ในตัวโปรแกรมเลย ยกตัวอย่างเช่นที่เราพูดเมื่อกี้นี้นะครับ Introduction พอท่านคลิกปุ๊บ โปรแกรมก็จะไปเปิด ตัว PDF Reader ของท่านนะครับ ก็จะเป็นหนังสือคู่มือนะครับ แบบนี้นะครับ User Guide นะครับ ก็ที่ผมพูดไปเมื่อกี้นี่แหละนะครับ การใช้งานนะครับเนี่ยว่าใช้ยังไงนะครับ ก็จะมีเรื่องของการติดตั้งตัว โปรแกรมเบื้องต้นด้วย โปรแกรมนี้เราใช้ รันอยู่บนแพลตฟอร์มที่เรียกว่า .NET 6 นะครับ ก็เป็นของบริษัท Microsoft โดยตรงเลย เพราะฉะนั้นมันจะได้ไม่มีปัญหากับการใช้งานบน Windows นะครับ เพราะว่า Microsoft ทำมาให้ใช้โดยเฉพาะเลยนะครับ เพียงแต่ว่า ถ้าในเครื่องที่รุ่นเก่าหน่อยอาจจะยังไม่มีติดตั้งมาให้เวลาที่เราลง Windows นะครับ ก็ไปที่เว็บไซต์ของ Microsoft นะครับ หรือว่าพิมพ์ว่า .NET 6 นะครับ แล้วก็ไปดาวน์โหลดตัว Runtime Library นะครับ ก็คืออันนี้เป็นเรื่องปกติเวลาที่เรารันโปรแกรม นะครับ ก็ถ้าตัวที่ติดมากับตัว Microsoft หรือใน Windows เลยจะเป็น .NET Framework นะครับ อันนี้เราใช้ตัวใหม่ล่าสุดเลย <laughs> ก็บางทีมันอาจจะยังไม่มีมา แต่คิดว่าถ้าเวอร์ชั่นใหม่ๆก็คงมีมาแล้วนะครับ เราใช้ .NET 6 นะครับ แล้วก็เลือกให้ตรงอันนี้นะครับ เพราะมันมีหลายตัวเดี๋ยวจะเลือกผิดนะครับ ก็ที่เราใช้จะเป็น .NET Desktop Runtime นะครับ เวอร์ชัน6 ขึ้นไปนะครับ แล้วก็เลือกให้เป็น x86 เพราะว่าจริงๆผมก็อยากใช้ x64 นะครับ แต่ เกรงว่าเดี๋ยวบางท่านยังใช้ เครื่อง 32 บิตอยู่อะไรเงี้ย <laughs> น่าจะไม่มีแล้วนะอะไรนะครับ แต่ว่าก็ความเร็วไม่ได้ต่างกันมากนะครับ ก็เลือกเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็จะทำการดาวน์โหลดมาติดตั้งนะครับ สักพักหนึ่งก็แล้วก็เปิดขึ้นมาก็จะใช้งานได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของขีดความสามารถของโปรแกรมนะครับ เราก็จะออกแบบชิ้นส่วนคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ แล้วก็จะมี 3 วิธีการนะครับในอันเดียวกันนะครับ ก็คือมีตามกฎกระทรวงฉบับที่ 6 นะครับ แบบดั้งเดิมแต่บางทีหน่วยงานทางราชการ ตามกฎหมายอาจจะเคร่งครัดทางเรื่องนี้นะครับ แล้วก็มีตามมาตรฐานของวสท.แบบดั้งเดิมนะครับ ก็คือปี 34 นะครับ พิมพ์ล่าสุดก็คือของปี 2550 แล้วก็มีของมาตรฐานวสท.ที่ออกมาใหม่ อันนี้ผมก็จะพยายามติดตามไปเรื่อยๆ ถ้าต่อไปมีใครทำมาตรฐานใหม่เนี่ย ก็เราจะเอาเข้ามาใส่เข้าไปเพิ่มได้ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีที่ผม มาทำโปรแกรมของประเทศเราเนี่ยนะครับ เพราะว่าซอฟต์แวร์ของต่างประเทศเขาคงไม่มาสนใจใช่ไหมครับ อันนี้ก็เลยคิดว่าถ้าเราเขียนโปรแกรมแล้วเราก็เอามาตรฐานของบ้านเรานะครับกฎกติกาต่างๆที่เราใช้เนี่ย มาใส่เข้าไปนะครับ แล้วเราก็คอยติดตาม การเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วผมก็จะคอยปรับปรุงแล้วก็แก้ไขนะครับ อันนี้ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าผมเขียนเอง <laughs> ไม่ได้จ้างคนอื่นเขียนนะครับ เพราะนั้นถ้าลูกค้าแจ้งมาว่ามีปัญหาอะไรยังไงเนี่ยนะครับ ผมก็สามารถที่จะแก้ไขให้ได้ อย่างสะดวกรวดเร็วนะครับ แล้วก็พยายามให้พวกเราเนี่ยใช้งานกันได้อย่างสะดวกสบายที่สุดนะครับ ข้อมูลต่างๆผมจะโอเพนที่สุดนะครับ สามารถที่จะเซฟโหลดข้อมูลได้ โดยข้อมูลของต่างๆที่เราเซฟเข้าไปเนี่ยจะเป็นไฟล์ที่เป็นนามสกุล XML ซึ่งมันเป็น text file ธรรมดา แล้วมีโครงสร้าง ที่ ดูง่ายเข้าใจง่ายนะครับ ผู้ใช้ก็สามารถที่จะไปเปลี่ยนแปลงตัวไฟล์เองก็ได้นะครับ อันนี้เราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็จะมีอธิบายหน้าจอหลักต่างๆนะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะไปอ่านดูได้ ก็ที่ผมพูดไปเมื่อกี้นี้นะครับ นั้นคู่มือต่างๆก็จะปรากฏอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็คือแถบอันนี้ยังทำไม่หมดทุกอันนะครับ เดี๋ยวพออันต่อๆไปก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็สามารถที่จะมาคลิกดูที่แนะนำการใช้งานได้ นะครับโอเคสำหรับคลิปแนะนำในเบื้องต้นก็จะขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะมาลองใช้แต่ละตัวกันดูนะครับ สวัสดีครับ